สวัสดีครับผมเพชรนำชัย น.ธนาณัติครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์เต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ไอ้ ภูเก็ตครับ
อ๋ออยู่ที่ใต้เลย
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ไอ้ ลูกกิจครับลูกกิจกับไอ้ดอนคิงครับ
อ๋อก็พวกโอ้ มวยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
27ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆไฟต์นี้มากี่กิโลครับ
ทำก็ประมาณ2 กิโลกว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณเท่าไหร่
58
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับการชัย ไม่เคยเจอกันเลย
ครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรก แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาไหม
แล้วปรึกษามา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ป่ะ
เขา รู้ครับ
มวยสไตล์อะไร จำได้ไหม หรือจำไม่ได้แล้ว แล้วของเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เดี๋ยว เขา
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงยังเจอการชัย
เดินครับ
เดินชนเลยเหรอ ยังก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
ที่ราชดำเนิน
ราชดำเนินแล้วก็หยุดเลยป่ะ
ครับ
อ๋อพอต่อยที่ราชดำเนินนั่นโอ้นานเลยนะ
ครับ
แล้วหยุดไป
ไม่ก็ซ้อมมาต่อเนื่อง
ไม่ใช่เราต่อยที่ราชดำเนินแล้วก็หยุดยาวเลย
ครับ ครับ
ยันโควิดนี่เลยใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเพิ่งมาเนี่ยนะ
ครับ
ทั้งหมดนี่กี่เดือนเนี่ยโอ้
ประมาณ6 เดือน
6 เดือนแต่เราซ้อมอยู่ตลอดไหม
ครับ
ก็อยู่ที่ใต้นี่คือซ้อมอยู่ตลอดแล้ว
ซ้อมอยู่ตลอด
ก็คือทำร่างกายไว้
ครับ
ไม่มีปัญหาก็คือรายการนี้พอขึ้นปุ๊บเราพร้อมเต็มที่เลย
ครับ
ก็สบายๆใช่ไหม
ครับ
แล้วยังของเราไฟนี้เราเกินอยู่ประมาณเท่าไหร่ เกินมาเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
มาเกิน1 ปอนด์ครับ
ปอนด์หนึ่งเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ผมเพชรนำชัยครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชายได้พักผ่อน